อาหารเย็นของโมวันนี้นะคะ เมี่ยงแซลมอน ผักสดกะละมังหนึ่งแหนมในตู้เย็นไชเท้าดอง เริ่ม แบบนี้ ใส่แหนมด้วย โคตรจะวาไรตี้ ผักกรอบๆเย็นๆอ่ะ แช่น้ำแข็งแบบเย็นฉ่ำๆเลยอ่ะแล้วมันกรอบฟินฟิน ไชเท้าดอง ใส่ผักกับแหนมแบบนี้นะคะ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย